พ่อพ่อแม่แม่กดดันลูกๆกันบ้างนะฮะไปดูข่าวครับสลดเด็กมสามน้อยใจพ่อแม่ตำหนิเรื่องเรียนผูกคอดับ
อ่า
ผูกคอตายเลย
ปัจจุบันน่ะความการเลี้ยงลูกปัจจุบันน่ะยากนะ
อืม
จริงๆบอกเสมอเลยว่ายากกว่าสมัยก่อนเยอะเพราะมันมีปัจจัยอะไรเต็มไปหมดที่เราควบคุมไม่ได้หรือเราไม่รู้จักมันน่ะสมัยก่อนเนี่ยเราเราเลี้ยงลูกเราก็ปู่ย่าตาทวดสอนกันมาเป็นรุ่นๆอ่าปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคโนโลยีมาช่วยสอนด้วยแล้วเราก็บางทีเด็กเร็วกว่าเราอีกอ่ะ
ใช่ ใช่
บางทีมันมันยากขึ้นนะครับแล้วความคาดหวังเนี่ยมันถูกคาดหวังจากสังคมจากคนรอบข้างจากอะไรวิ่งเต็มไปหมดเลยบางทีหรือตัวเราพอไปอ่านอะไรมามันก็เกิดความคาดหวังใหม่ๆขึ้นมาได้เยอะไปหมดดังนั้นไอ้ความคาดหวังที่มันเยอะมากๆเนี่ยผู้ใหญ่ต้องจัดการให้ดีเพราะถ้าเกิดจัดการได้ไม่ดีนะครับมันจะกลายเรียกว่าเป็น
อืม
toxic หรือเป็นความคาดหวังที่เป็นพิษกับลูกอันนั้นกลับมาแรกสุดเลยตอนที่เราคลอดเรามีลูกอะลูกเราเกิดมาเราหวังว่าให้เขาเป็นนู่นเป็นนี่หรอเปล่าเราแค่ให้อวัยวะครบไหม
ใช่
อืม
อ่าเขาดูมาอาสมบูรณ์ไหม โล่งละแต่พอโตขึ้นมาอ้าวไอ้ที่มันไม่เคยคิดต้องโรงเรียนนั่นจะต้องไปอย่างนี้อาชีพนู่นอย่างเงี้ย
อืม
มันมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับดังนั้น คาดหวังได้ไหมจริงๆคาดหวังได้แต่อยากให้เป็นความคาดหวังที่มันมันเป็นผลบวกแน่ๆอย่างเช่นความปลอดภัยอ่าเราเราเราสอนให้ลูกอ่ะดูแลตัวเองให้ดีอ่ะไม่ไปอยู่ในที่มันเกิดความเสี่ยงไม่ทำกิจกรรมที่มันเสี่ยงหรือถ้าจะเล่นกิจกรรมอะไรมีการป้องกันให้ดีอย่างเงี้ยความคาดหวังพวกนี้ไม่เป็นไรแต่ความคาดหวังว่าจะต้องได้อีกสิ่งที่ต้องเป็นหมอนะเออเป็นวิศวะนะเหมือนสมัยก่อนใช่ไหมครับนึกอะไรไม่ออกต้องเป็นหมอกับวิศวะ
อืมอืม
ปัจจุบันเราเห็นช่วงโควิดไหมครับโอ้ยคนเป็นหมอเหนื่อยจะตาย
อ่า
แล้วถามว่าคนที่รวยเป็นยังไงอาชีพรวยเต็มไปหมดเลยอะ
อ่า
ไม่จำเป็นต้องหมอ
ไม่ต้องเป็นหมอดังนั้นเนี่ยปัจจุบันนะทำอาชีพไหนก็ได้ทำให้เต็มที่ทำมีความสุขและทำไปให้สุดเนี่ยรวยได้หมด
อืม
อืม
นะครับมั่นคงได้หมดดังนั้นสำคัญที่สุดเนี่ยเอาที่เขามีความสุขแล้วอย่าไปเปรียบเทียบกับลูกชาวบ้าน
อ่า
หรือเปรียบเทียบกับพี่น้องเพราะว่าแต่ละคนน่ะเขาเป็นตัวเขาเองนะครับการเปรียบเทียบเนี่ยไม่ก่อให้เกิดการกระตือรือร้นหรอกนะการเปรียบเทียบจะก่อให้เกิดแต่ความรู้สึกแย่
อ
นะครับดังนั้นเราเลี้ยงลูกให้เกิดพลังบวกดีกว่าหรือถ้าไม่บวกบวกไม่ไหวจริงๆอ่ะแค่ไม่ลบก็โอเคแล้ว
ืม
อะแต่อย่างอะกรณีอย่างเงี้ยเราเป็นพ่อเป็นแม่เราฟังแล้วเราก็เข้าใจว่า
นะครับ
เหตุผลมันพอฟังเข้าใจได้แต่ว่าน้องอาจจะมีอาการป่วยหรือเปล่าคืออันนี้ในความเป็นแม่อะค่ะ
อืม
คือการการมองว่าลูกเรียนไม่ทันจริงๆมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง
อ่า
ไม่ได้เกิดจากการการคาดหวังแต่มันเกิดจากผลเรียนและคุณครูได้แจ้งกับเรามาว่ามีโอกาสซ้ำชั้นนะถ้าน้องยังเรียนแบบนี้
อ่า
เราเป็นแม่เราก็ต้องคุยกับลูกอยู่แล้วว่า เฮ้ยเราเลสต้องพัฒนานะลูกไม่งั้นเพื่อนหนูจะขึ้นไปเกรดวันนะหนูจะอยู่ที่อนุบาลสามปรากฏกดดันเฉย
อืม อ่า
อืม
ทั้งๆที่มันเป็น fact เราไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับใครด้วย
อ่า
อืม
แล้วพอต้องทำยังไงอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราก็ต้องคุยกับเขาแล้วถ้าคุยไม่ได้ปล่อยเซอร์เหรอคะหมอ
อ่า
อืม
จริงๆเนี่ยเราทำไมถึงเราถึงพูดเรื่องความคาดหวังที่เป็นพิษกับความคาดหวังที่เป็นโอเคก่อนเพราะเราต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือโอเคอะไรที่มันมากเกินไปเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราจะใช้กับดักของความปรารถนาดีกับดักของความคาดหวังเพราะว่าเราอยากให้เขาได้ดีเนี่ยมันเป็นตัวอ้างแต่มันเป็นการเป็นกดดันแอบแฝงหรือกดดันที่เราไม่รู้ตัวได้นะครับงั้นถ้าเราเราแยกได้ก่อนเนี่ยมันจะมาลำดับถัดไปคือการสื่อสารก่อนที่จะไปสั่งให้เขาทำนู่นทำนี่เพราะว่าไอ้นี่มันดีนะแม่รักเธอนะเธอต้องทำมาเพราะเพราะพ่อรักนะอะไรเงี้ยอันนี้มันคือกดดันละ
อืม อืมอืม
ดังนั้นก่อนที่จะอย่างนั้นสื่อสารด้วยการฟังเขาก่อนเขาทำอย่างนี้เพราะอะไรปัญหาสังคมจริงๆเนี่ย ผู้ใหญ่ฟังน้อยครับหรือบางทีไม่ได้ฟังเลยอะฟังเฉพาะเสียงที่อยู่ในหัวเราไม่ได้ฟังเสียงของลูกอันเนี้ยทำให้ทำไมหลายๆคนบอกลูกไม่อยากเข้าหาลูกไม่อยากฟังลูกต่อต้านอ๋อเพราะเราก็ไม่ได้ฟังเขาเหมือนกัน
อื
อืม
นะครับอันนั้นฟังให้ดีค่อยๆสื่อสารคุยด้วยเหตุและผลแล้วก็มันจะได้กลายเป็นหวังดีที่ไม่ใช่กลายเป็นผลร้ายหรือกลายเป็นหวังดีกลายเป็นประสงค์ร้ายสำหรับลูกอย่างนี้นะครับก็ค่อยๆสื่อสารกันแล้วก็บางทีถ้าเกิดฟังไปฟังมาเนี่ยเราอาจจะรู้แล้วว่าปัญหาไม่ใช่เด็กไม่ตั้งใจเรียนนะปัญหาไม่ใช่เด็กไม่เก่งนะเขาอาจจะมีปัญหาการเรียนบางอย่างเอาที่คลาสสิกเลยสายตาสั้น
ม
อันเนี้ย
อ๋อ
เมื่อก่อนมีใช่ไหมครับคุณอาเราจะเจอบ่อยๆอ่านหนังสือไม่เห็นเพราะสายตาสั้นปัจจุบันก็มี
ไม่เห็นกระดานด
ถ้าไม่เห็นกระดานดำอันนี้ยังมีแล้วเขาไม่กล้าบอกครูเพราะเกรงใจเด็กก็เลี้ยงมาดีมากอ่ะก็คือเกรงอกเกรงใจมากจนไม่กล้าบอกอันนี้ก็มีหรือบางทีอาจจะเป็นปัญหาการอ่านหรือเขียนไม่ได้ถ้าเกิดเราเราเข้าไปดูเร็วเนี่ยเด็กก็สามารถผ่านวิกฤตไปได้ด้วยสุขภาพจิตที่ดี
ำอืม
นะครับดังนั้นมาฟังเขาก่อนเราจะได้รู้ปัญหาจะได้แก้ถูกจุดไม่ใช่ไปบอกต้องเรียนขยันสิบางเด็กบางคนอ่ะอู้ขยันจนไม่รู้ขยันยังไงแล้ว
อืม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 
ก็ไม่รู้มันก็จะไม่ได้
อืม
นะครับ
แล้วเรื่องของการสร้างแรงกดดันจากญาติที่มาในรูปแบบของคำถาม
เออ
เออเออเออคุณคุณหมอคงรู้ว่าผมกำลังพูดถึงอะไร
คือต้องบอกว่าทุกมกราและกุมภาเนี่ยจะมีเคสที่เดินมาหาหมอเยอะมากคือหนูไม่ไหวแล้วหมอหนูเครียดมากหนูไปเจอรวมญาติแล้วญาติก็ถามว่าหนูแต่งงานหรือยัง
เมื่อไหร่จะมีแฟน
เมื่อมีแฟนเมื่อไหร่จะมีลูกอะไรทำงานอะไรเรียนอะไร
สร้างแรงกดดันมาก
แบบ โหมากๆครับจริงๆคือคำถามเหล่านี้มันมันค่อนข้างโหดมากนะครับแล้วมันมันดุเดือดมากสำหรับคนคนที่นักตอบอะ บางทียุคสมัยเขาเปลี่ยนไปแล้วนะวิธีการคิดหรืออะไรมันก็อาจจะเป็นไปตามสมัยของเขานะครับแล้วก็เรื่องบางเรื่องการถามไปเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์อย่างเช่นเขาจะไปแต่งงานมีลูกไหมหรืออะไรบางทีมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนแล้วเพราะว่าเราก็เจอว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นทางเลือกในชีวิตแล้วว่าเขาจะแต่งไม่แต่งเขาจะมีลูกไม่มีลูก
อืมอืมอืม ใช่ ใช่ใช่
นะครับความสุขเขาอาจจะมีความสุขในการที่เขาดูแลตัวเองความสุขที่เขาจะทำอย่างเขาอยากทำก็ได้ไม่ใช่บรรทัดฐานว่าต้องไปเขาต้องแต่งงานนะต้องเอามีลูกนะมันก็จะถูกหินปาอะไรอย่างเงี้ยมัน
อื
มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับถ้าถามเนี่ยต้องต้องคิดก่อนถ้าอยากให้เขามีลูกเนี่ยไปช่วยเขาเลี้ยงไหมแต่งงานเนี่ยไปจัดพิธีเขาไหมก็ไม่ได้ไปจะออกเงินให้เขาไม่ต้องถาม
อืม
เพราะถามเหล่านี้มันเป็นภาระของคนอื่นไม่ใช่ภาระของตัวเขา
คุณหมอกำลังพูดว่าอย่าเผือก
อา ชอบกินเลย
อ่า
เนาะ <laughs> ประมาณนี้ใช่ไหมครับคุณหมอกำลังพูดแบบนี้อ่า
อ่า เราก็ให้เป็นเรื่องของใครของเขาดีกว่าแล้วก็
เออ
อืม
ไอ้ที่ไม่ควรถามมากๆเลยนะครับคุณอาก็คืออ้วนผอมสูงต่ำดำขาวทำ
ทำไมผอม
ไม่ ใช
เอ่อทำไมอ้วน
อ๋อ
อ้วนอ่า
อะไรโอ้โหนี่นะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเลยผอม
อ่า
ช่วงไหนมี อ๋อ ช่วงนี้มีค่ะเลยอ้วน <chuckles> เดี๋ยวช่วงหน้าก็จะผอมเหมือนเดิมเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นคนแบบ โพซิทิฟ ไง ตอบแบบ
เออโอเค
ไม่มีแรงกดดันใดๆเลย
อ่า
เออ
แต่ว่าอืม
จริงๆอันนี้เป็นตัวอย่างอะครับว่าทำไมผู้ผู้ใหญ่หลายๆคนบอกลูกหลานไม่เข้าหาเลยอะแล้วทำไมเขาไม่อยากเขาหลบหน้าเขาไม่อยากเจอเพราะว่าคำถามเหล่านี้แหละที่บางทีเราไม่ทันระวังหรือบางทีเขาก็อาจจะเคยโดนถามรุ่นปู่ย่าตาทวดถามมาก่อน
อา
อืม
ใช่ไหมครับสมัยเนี้ยเขาไม่ถามเหล่านี้กันแล้ว
อืม
ลูกหลานจะได้อยากมาคุยกับเราเรื่องดีๆมีให้พูดต้องเยอะเนี่ยเอ้ยเขาเขาดีนะชื่นชมโหประทับใจหนูมากเลยมันทำได้ต้องหลายอย่าง
อ
อันนั้นืการสื่อสารแบบนี้จะทำให้คนในครอบครัวที่เป็นญาติโยมกันอะอยากเข้ามาอยู่ด้วยกันมากขึ้น
ม อืม
นะครับ
ได้งานแล้วยังเงินเดือนเท่าไหร่เออทำไมน้อยจัง
อืม
อ่า
เงินเดือนอะไรพวกเนี้ยเลิกสักที
เลิกถาม
เออนะฮะ
ถ้าเกิดถามแล้วเพราะอยากจะให้เงินก็โปะเพิ่มอย่างเงี้ย
อา
เออเออ
ถามได
ได้น้อย
้
ช่วงนี้ช็อต
เออเอาไปสักสองหมื่นปะ
เอาอ่า
อา วันหลังถามบ่อยๆนะจ๊ะ
เออ
อ่าป้าให้เพิ่มอีกสี่หมื่นอันนี้โอเคถาม
ไอ้ไอ้อย่างเงี้ยนะ
อา
ได้
<laughs>
นะครับ
มาถึงเรื่องการบูลลี่บ้าง
อ่า
นะฮะสลดเด็กสาวสิบห้าผูกคอลาโลกทิ้งจดหมายระบายเหตุถูกเพื่อนบูลลี่หน้าตา
อ๋อบูลลี่เนี่ยถ้าเกิดเราโดนว่าอีไม่สวยไอ้ดำอย่างเงี้ยถ้าเรารู้สึกดีนั่นคือเล่นกันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาพูดยายสูงคนอื่นก็คิดว่ามันน่าจะชอบแต่จริงๆบางคนไม่ได้ชอบนะครับบางคนเขารู้สึกสูงเกินเพื่อนไปมันดูแปลกอย่างเงี้ยเขารู้สึกไม่ดีเป็นปมเขารู้สึกแย่อันนั้นคือบูลลี่ครับ
อืม อือ ๆ ๆ อา
อันนั้นวัดจากคนโดนว่าเขาโอเคไหม
อืม
ถ้าไม่โอเคคือบูลลี่แต่ถ้าเกิดเขาโอเคนั่นคือการล้อเล่น
อะ สมมุติ อะ เรื่องนี้กลายเป็น ตอนนี้เรามี Social มีคนนึงเข้าไปเม้นต์
อืม
แล้วบอก อุ๊ย คนนี้บุลลี แล้วมีการแชร์อีก ว่าเนี่ย แชร์ออกไป แชร์ออกไปว่าโดนบุลลี คนนี้โดนบุลลี
อืม
มันเหมือนเป็นการไปซ้ำเขาไหมคะ?
อ่าถ้าเราจะจะวัดว่าใครโดนบูลลี่หรือเปล่าเนี่ยต้องถามเจ้าตัวว่าโอเคไหมหรือไปเตือนรับเตือนหลังไมค์ได้ว่าเฮ้ยประโยคนี้มันอาจจะแรงไปไม่รู้ว่าคนฟังเขาโอเคหรือเปล่าอันเนี้ยคือการแก้ไขปัญหาแต่ถ้าเกิดเห็นคนเนี่ยสงสัยว่าอีกคนน่าจะโดนบูลลี่ก็ไปด่าเขาเลย
อือ ๆ ๆ อืม อา
ไปด่ากันในโซเชียลเลย
ทัวร์ลง
อืม
ด่าไอ้นั่นนี่
ทัวร์ลง
ใช่เหมือนที่เรียกว่ารถทัวร์ลงอะนะครับการที่เป็นรถทัวร์ลงเนี่ยคือการบูลลี่อย่างหนึ่งนะครับไปด่าเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นั่นแหละคือการบูลลี่
อืมอืมอืม
นะครับ อันนั้นเราไม่ควรแก้การบูลลี่โดยการบูลลี่ซ้ำซ้อนมันเป็นการพิการซ้ำซ้อนนะครับ
ใช่ โอเค อืม
สมมุติเลย วันนี้เราโดนบุลลี แล้วเราไม่อยากมีจุดจบที่ไม่โอเคแบบอึดอัดหรือจนต้องคิดสั้นเนี่ยเราจะรับมือกับไอ้สิ่งเหล่านี้ที่มันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ยังไงไอ้คำบูลลี่แบบ
อ่า สิ่งแรกต้องทำเลยนะครับคือตั้งสติเลยเพราะคนส่วนใหญ่ที่โดนเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันครับคนปกติโดนบูลลี่โดนรู้สึกคำที่ไม่ชอบอ่ะมันจะต้องทุกข์ใจเสียใจโกรธเหล่านี้มันจะอารมณ์ด้านลบมันจะขึ้นนะครับถ้าเราไม่ตั้งสติเนี่ยเราอาจจะตอบสนองไปแบบที่มันทำให้เรื่องไปกันใหญ่ อย่างเช่นถ้าเราอุ้ยอ่านแล้วโกรธด่าคืนคราวนี้แหละมันก็กลายเป็นสงครามน้ำลาย
อืม
อืม
จากที่เราเป็นฝ่ายถูกกระทำกลายเป็นสมัครใจวิวาท
อ่า
สมัครใจพี่ว่า
อ่า เสร็จเลยหรือบางทีอีกฝั่งหนึ่งเขาต้องการกระตุ้นให้เราแสดงความ
เออ
อืม
โกรธออกมายิ่งเข้าทางเขาหรือบางทีถ้าเกิดเราเสียใจโอ้โหทรมานทำร้ายตัวเองอาจจะเข้าทางอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นั้น
อืม
ตั้งสติก่อนเราเรารู้สึกแย่ไม่ใช่เรื่องผิดอย่างที่หมอบอกเสมอเจอเรื่องทำให้เสียใจก็ต้องรู้สึกแย่แล้วก็จัดการพูดคุยกันสื่อสารดีๆก่อนเพราะว่าเราเจอว่าส่วนหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจจริงๆมันผ่านมาก็นึกว่ามันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมถามดีๆก่อนเออประโยคอย่างเงี้ยเรารู้สึกไม่ดีนะไม่ล้อเล่นประโยคนี้ได้ไหม
อ่า
เราเข้าใจว่าเธออาจจะอยากล้อเล่นแต่จริงๆไม่ชอบเปลี่ยนคำดีกว่าอย่างเงี้ยเจอเกินครึ่งนะครับที่สามารถที่จะเปลี่ยนแล้วสนิทกันขึ้นกว่าเดิมแล้วก็รักกันกว่าเดิมเข้าใจกันกว่าเดิมได้จากการสื่อสารนะครับ
อืม
อืม
แล้วปัญหามันก็จะดีขึ้นแต่ถ้าเราไปด่าไปอะไรเงี้ยมันมันอาจจะไปกันใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าเราถามเขาดีๆแล้วเขาไม่หยุดอ่ะมันยังเอาอีก
อืม
แคปหน้าจอเก็บหลักฐานไม่โต้ตอบกด report ไปยังแอปพลิเคชันต่างๆในกรณีเป็นโซเชียลถ้าเป็นโรงเรียนเก็บข้อมูลแจ้งผู้ปกครองและแจ้งคุณครูนะครับ
อืม
เราอย่าไปกระทำบูลลี่คืนเพราะว่าเราจะกลายเป็นสมัครใจทะเลาะด้วยนะครับ
อืมอืมเอ่อหลายๆครั้งให้ท่านผู้ชมลองสังเกตตัวเองนะครับว่าเราได้ระมัดระวังเอ่อเรื่องการที่ไปบูลลี่คนอื่นหรือไม่หรือทำให้เขาเสียใจหรือไม่ท่านเคยพิมพ์อะไรใดๆแล้วเคยลบไหมพิมพ์เสร็จแล้วอ่านอีกทีแล้วบอกอืมไม่ส่งดีกว่าลบ แล้วไม่ส่ง
อืม
ถ้ามีแบบนั้น ถูกต้องครับ
อืม
ใช่
แปลว่ามีการระแวดระวังมีการระมัดระวังในการที่จะทำให้คนอื่นเสียใจหรือเขาอ่านแล้ว
ถูกต้อง
ไม่พอใจอย่างนี้เป็นต้น อาทำมานับครั้งไม่ถ้วนพิมพ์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 เสร็จปั๊บอ่านอีกที
อืม
ลบบางทีเป็นย่อหน้าเลยลบหมดเลยไม่ส่ง
อ่า
อืม
อ่า
นับครั้งไม่ถ้วนนะฮะที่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 กลัวเขารู้สึกไม่ดีทั้งทั้งที่เราไม่มีเจตนาแต่กลัวเขาเข้าใจผิดเพราะมันเป็นตัวหนังสือนะฮะ
ครับ อ่า อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของการเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอ๊ะส่งดีไหมว่าอย่าส่ง
ถูก
เอ๊ะเมื่อไหร่อย่าส่ง
เมื่อไหร่ที่เอ๊ะนิดเดียวปั๊บอย่าส่งเลย
อืม
อย่าส่ง
นะครับมันเกิดโทษร้ายจริงๆนะฮะ
อืม
เพียงแค่ถ้ารู้สึกเอ๊ะนะฮะ ทั้งหมดเนี่ย คุณหมอ มันอยู่ที่อารมณ์มันอยู่ที่อะไรเมื่อไหร่ที่เราจะพอจะสังเกตได้ว่าเอ๊ะเราเป็นโรคแล้ว
อ่า
เรามีอาการทางจิตแล้วเราจะเข้าข่ายจิตเวชซึมเศร้าหรือว่าอะไรใดๆมีอะไรที่เราควรจะดูอาการตัวเอง
อ่าหมอบอกคร่าวๆเลยนะครับสามสามข้อข้อหนึ่งสุขภาพกายเนี่ยแหละเริ่มรวนปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดท้องไม่สบายปวดหัวนอนไม่หลับจริงๆเหล่านี้อาจจะมาจากสาเหตุความเครียดได้
อืม
นะครับเพราะว่าเวลาที่เราเครียดมากๆเนี่ยบางทีมันอาจจะออกมาเป็นอาการทางกายเพราะว่ากล้ามเนื้อมันหดตัว
อืม
นอนไม่หลับพวกนี้มันได้โดยเฉพาะถ้าเกิดมันเกิดซ้ำๆและแก้หาหมอและหาไม่เจอ
อา
นะครับอย่างที่สองคืออารมณ์ที่มันไม่โอเคไม่ว่าจะโกรธจะเศร้ากังวลเสียใจทุกข์ใจแล้วมันจัดการไม่ค่อยได้อะเอาออกยากเอาออกไม่ได้หรืออยู่มันขึ้นมาเองอันเนี้ยเป็นอาการที่แบบที่สองนะครับหรือแบบที่สามเนี่ยก็ยังพอไหวแหละคิดว่ายังไม่น่าจะมีอะไรแต่มันเริ่มทะเลาะกับชาวบ้านเยอะเหลือเกินละ
อืมอารมณ์แปรปรวน
หรือแปรปรวนคนที่ทำงานรู้สึกมีปัญหาหรืองานการการงานการเรียนการใช้ชีวิตมันเริ่มรวนเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อที่สามมีหนึ่งในสามข้อปรึกษาได้เลยครับไม่ต้องรอ เอาแค่นี้คุยแล้วเพราะว่าถ้ารอจนมากกว่านี้นะครับนั่นคือป่วยละ
อืม
ดังนั้นคุยก่อนป่วยเลยดีที่สุดนะครับ
อืม อืมนี่เลยเอ่อตัวบ่งบอกอาการของผู้ที่จะเป็นจิตเวชใช่ไหมฮะ
ใช่ ปัญหาเพราะว่าปัญหาสุขภาพจิตหรือปัญหาจิตเวชเนี่ยก็คือโรคที่เกิดจากพฤติกรรมอารมณ์และความคิดอ่าดังนั้นอย่างที่บอกไปอันเนี้ยเป็นตัวเป็นตัวที่ทำให้เราสงสัยได้เลยนะครับ
เอ่อ อืม ย้ำอีกทีนะฮะว่าและเมื่อไหร่ที่มีความรู้สึก
ค่ะ
อยากตายหาหมอเลยครับ
ถูกต้องครับ
อืม
อ่าเพียงแค่รู้สึกอยากตายนะฮะนั่นคืออาการของโรคทางสมองละ
ใช่แล้วครับ
อ่า
แล้วถ้าสมมุติวันนี้เรารู้ตัวแล้ว ว่าฉันป่วยแน่ ๆ
อืม
เราจะรักษาให้หายขาดได้ไหม หรือมีวิธีการดูแลตัวเองยังไง?
อ่าอย่างแรกนะครับหาหมอก่อนเลยให้หมอช่วยบอกว่านี่คือโรคหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นภาวะเครียดหรือเศร้าปกตินะครับแต่บางคนเนี่ยเศร้าแต่ไม่หาหมอแต่บอกฉันเป็นซึมเศร้า
อือๆๆ
คนรอบข้างก็จะงงไปหมดไอ้อย่างนี้ก็มีเยอะใช่ไหม
ๆ
อืม
ครับไปหาหมอให้หมอวินิจฉัยถ้าคุณหมอบอกว่าไม่ใช่โรคอ่าคุณหมอเขาจะแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวให้เหมาะกับคนคนนั้นครับปัจจุบันโรคทางจิตเวช ส่วนใหญ่เลยรักษาหายขาด
อืม
ย้ำอีกทีว่า หายขาดแล้วนะครับแต่ต้องให้คุณหมอเนี่ยประเมินมีการให้ยาแล้วก็ปฏิบัติตัวตามคุณหมอบอกทำตามคุณหมอบอกอะครับอย่าไปปรับยาเองอย่าไปลดยาเอง
อืม
ปัจจุบันไม่ต้องกลัวเรื่องยาเลยเพราะว่ายาปลอดภัยมากสมัยโบราณเรายาไม่ค่อยมีครับมันก็จะมีผลข้างเคียงเยอะ
อา
เบลออ้องไปนึกไม่ออกเป็นซอมบี้ง่วงซึมปัจจุบันยาใหม่ๆเพียบแล้วครับแล้วก็ยาที่กินแล้วไม่มีผลข้างเคียงเลยก็เยอะแยะบางคนทำงานเก่งขึ้นก็เยอะแยะอันไม่ติดด้วยอย่าไปกลัวการกินยานะครับ
ใช่ๆ ๆ
เอ่อเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่เท่าที่เวลาเราจะมีในรายการตีสิบเดย์ของเรานะฮะ แต่สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะติดตามอีกรายการหนึ่งของเรานั่นคือรายการเยียวยาใจไปด้วยกัน ของบริษัท ยี่สิบ ยี่สิบ Entertainment นะฮะที่ทำงานร่วมกับคุณหมอแล้วก็คลินิก Me Center นะครับ ซึ่งก็เป็นลูกสาวผมเองฮะ คุณปอยณัฐชาร่วมกับคุณหมอได้จัดรายการเยียวยาใจไปด้วยกันทุกคืนวันอังคารสองทุ่มนะฮะ ก็เนี่ยฮะทางช่อง ยี่สิบ ยี่สิบ ของเราตรงนี้นะฮะ ถ้ามีปัญหาอะไรลองเข้าไปฟังนะฮะ ปัญหาทางจิตเวชในขณะนี้มีมากขึ้นเยอะมาก จนเป็นสังคมที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงอันเนื่องมาจากหลากหลายสาเหตุตามที่เราเราเราคุยกันนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้บางคนอาจจะมีปัญหาที่อาจจะแยกย่อยออกไปอยากจะพบคุณหมอเนี่ย ตัวต่อตัวอย่างเงี้ยจะพบคุณหมอได้ที่ไหนยังไงครับ
อ่าก็ที่ Me Center นะครับเป็นคลินิกของสุขภาพจิตนะครับอยู่ที่เอ่อ ซี ดี ซี เลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ
ครับก็ก็เป็นคลินิกที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสุขภาพจิตโดยตรงเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
Me Center มีที่แปลว่าฉันเนี่ยนะครับตรงนี้ไปพบคุณหมอได้ตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ได้เลยครับก็คือถ้ามีอะไรมาได้เลยไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ตอนนี้ไม่ได้ป่วยก็มาแล้วแล้วก็มีแต่ละคนมาเนี่ยก็จะจัดการปัญหาแก้ปัญหาเสริมความแข็งแรงได้นะครับ
อืม
ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ
ใช่ วันนี้ขอบคุณมากครับคุณหมอให้ความรู้แก่พวกเราโดยเฉพาะในเรื่องที่บางทีเราคาดไม่ถึงเนาะเพราะเฮ้ยมันใกล้ตัวเราเฮ้ยเราเริ่มรู้สึกอย่างนี้เรามีปัญหาหรือเปล่าก็ไม่แน่นะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณหมอท็อปครับนายแพทย์อภิชาติจริยาวิราชครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ ไปพบกับล้วงเรื่องเล่าครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ